สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับกับไออัมโฮมคาร์วันนี้ไอจะพาไปชมรถที่ผ่อนเดือนละ แปดพัน บาท มีรายได้ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทขึ้นไปครับ ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลย แถมออกคนเดียวครับ ไม่ต้องมีคนค้ำมันคือรถรุ่นอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่ครับทุกคนตอนนี้ผมก็อยู่กับเจ้าตัว Honda Civic FB หนึ่งจุดแปด E Navi เป็นตัวรถปี สองพันสิบสอง นะครับ ราคาที่เราเปิดขายครับ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็มครับ อยู่ที่เครดิตของลูกค้า แล้วก็ผ่อนสบายๆครับ แปดพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นเองมาเรามาชมตัวรถคันนี้กันเลย คันนี้เนี่ยผมไปหาข้อมูลมาแล้ว ในศูนย์ Honda เขาบอกว่าคันนี้เนี่ยตัวรถเป็นสีขาว สี่สิบ Metallic ทุกคน สีขาว สี่สิบ Metallic ครับ เดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลย ด้านหน้าของเขานี่จะมีเซ็นเซอร์มาให้พร้อมกับไฟตัดหมอก ดูในส่วนของด้านข้างดูล้อแม็กครับ แม็กสวย ไม่มีร่องรอยการขูดฟุตบาทมาแต่อย่างใด โอ้โห สวยงามกิ๊บๆเลยคันนี้ แต่ที่ผมเห็นได้อย่างหนึ่งเลยนะว่ามันค่อนข้างเป็นตำหนิของรถคันนี้เลยก็ว่าได้ก็คือเรื่องฟิล์มครับ ฟิล์มคันนี้เสื่อมแล้วแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวทางร้านเราจัดการเก็บงานเปลี่ยนฟิล์มให้ใหม่เลยครับ มีกันสาดมาให้ด้วยมาเรามาดูในส่วนของภายในเปิดภายในมาครับซอกในเดิมจากโรงงานแผ่น scuff plate ทุกอย่างยังอยู่ครบ เป็นเบาะหนังสีครีมปรับไฟฟ้านะครับทุกคนกระจกพับปรับไฟฟ้าทุกอย่างไฟฟ้าทั้งคันเลยภายในเบาะหลังคันนี้ก็ยังไม่มีร่องรอยการแตกหรือฉีกขาดแต่อย่างใดครับเบาะยังสวยอยู่เลยเบาะหนังคันนี้สวยมากพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction ครับมีปุ่ม cruise control สามารถควบคุมความเร็วผ่านพวงมาลัยได้ แล้วก็มีโหมด econ มาให้เพื่อให้เราประหยัดน้ำมัน เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ครับแอร์ก็ออโต้แถมจอเนี่ยจะเป็นจอแบบ touch screen มี navi มาให้ด้วยตอนเลขไมล์คันนี้เพียง หนึ่งแสนสี่หมื่นกิโลเท่านั้นเองทุกคน รถปี สิบสอง วิ่งมา หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่ากิโลถือว่าคุ้มค่ามากๆครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหลังของรถคันนี้กันต่อเลย ด้านหลังของเจ้าตัว Civic FB หนึ่งจุดแปด E ตัว Navi ตัวท็อปสุดในรุ่นเลย ด้านหลังนี้เขาให้มาเซ็นเซอร์ถอย สอง จุด แล้วก็มีกล้องถอยมาให้ด้วยครับตรงนี้โอ้โลโก้แผ่น scuff plate ทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิม สามารถเติม อี แปดสิบห้า ได้ด้วยทุกคน คันนี้ประหยัดน้ำมันด้วย มาดูด้านท้ายเขานี่จะไม่มีที่เปิดให้ตรงตรงตูดเนี่ยไม่มี แต่เราต้องใช้รีโมทกด ปลั๊กโอ้โหทุกคนมันเปิดอ่ะภายในกว้างมากครับถาดรองยังอยู่ อุปกรณ์ยางอะไหล่อยู่ครบ โอ้โหทุกคนดูยางอะไหล่ทุกคนยางอะไหล่ยังไม่เคยแตะพื้นเลยครับ โอ้โห อุปกรณ์นี่น่าจะยังไม่เคยใช้เหมือนกัน งามมากๆ และดูรอยเม็ดอาร์คจุดดอทต่างๆ ทั้งสองฝั่งยังอยู่ครบครับ เหมือนเดิมจากโรงงานเลย รถคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อหรือจมน้ำแต่อย่างใดครับ ไป เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องของรถคันนี้กันว่ามันจะเป็นยังไง เปิดฝากระโปรงมาครับ โอ้โห กระโปรงเดิมจากโรงงานครับ ดูจากลายรอยสติกเกอร์ต่างๆ เม็ดอาร์คจุด dot ต่างๆ จิกซีลดูรู้เลยครับ ฝากระโปรงเดิมจากโรงงาน แผ่นกันความร้อนยังอยู่ รอยหัวน็อตไม่เคยแกะขยับใดๆทั้งสิ้นครับ แก้มซ้ายดูรอยเม็ดอาร์คจุด dot ซีลต่างๆ รอยแต้มสียังอยู่ครบหมดเลยคานหน้าตรงดิ่งเดิม รอยจุด dot เม็ดอาร์คนี่คือเดิมๆจากโรงงานเลยครับ แก้มขวาก็เหมือนกัน รถคันนี้ของเราไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตับต่อหรือจมน้ำแต่อย่างใด เป็นไงกันบ้างครับทุกคนกับเจ้าตัว Honda Civic FB 1.8E ตัว Navi รุ่นท็อปสุดของเรา คันนี้ตัวรถปี สองพันสิบสอง ครับ ราคาเพียง สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ตกผ่อนเดือนละ แปดพัน บาท คุณมีรายได้ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทขึ้นไป ไม่ต้องค้ำครับ มาออกคนเดียวได้เลย ไม่ต้องใช้เงินสักบาท แถมเรามีบริการไฟแนนซ์ถึงที่ครับ พร้อมกับส่งมอบรถถึงที่ และยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนาน หนึ่ง ปีเต็มครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ เครื่องเกียร์ ไดชาร์จ ไดสตาร์ท หม้อน้ำ คอมแอร์ ทุกชิ้นส่วนภายในเครื่องยนต์เลยครับ เราดูแลให้คุณผ่านศูนย์นะครับ รถคันนี้ซ่อมศูนย์ หนึ่ง ปีเต็ม สำหรับใครที่อยากได้เจ้า Civic ไปครอบครองแล้วก็ติดต่อมาได้เลยครับ ที่เพจร้านของเรา รถมือสองฟรีดาวน์อัมโฮมคาร์หรือติดต่อส่วนตัวหาไอศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สอง เก้า สาม แปด ห้า เจ็ด ครับทุกคน อย่าลืมกด Subscribe ที่ช่อง YouTube ของเราด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอซ์มารีวิวรถสวยๆ แบบนี้ให้คุณได้ชมกันสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบาย